เรื่องเล่าสยองขวัญ โรงเรียนร้างสยองขวัญ ชวนขนหัวลุกแน่นอน นี่คือตัวอย่างเรื่องเล่าสยองขวัญแนว โรงเรียนร้าง ที่ชวนขนหัวลุกชื่อเรื่อง โรงเรียนร้าง บทเรียนสุดท้าย มีตำนานเล่าว่า ลึกเข้าไปในป่าร้างแห่งหนึ่ง มีโรงเรียนประถมเก่าแก่ที่ถูกปิดไปนานกว่า 20 ปี ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ เพราะทุกคนรู้ดีว่า ที่นั่นมีบางอย่างเฝ้าอยู่ วันหนึ่งกลุ่มวัยรุ่น4 คนที่ชอบล่าท้าผี อยากลองของพวกเขาแอบเข้าไปในโรงเรียนร้างนั้น ตอนกลางคืน แสงไฟฉายส่องผ่านห้องเรียนที่เต็มไปด้วยฝุ่น โต๊ะไม้เก่าๆ ที่ดูเหมือนยังรอเด็กนักเรียนมานั่งเรียน จู่ๆพวกเขาก็ได้ยินเสียง กริ้งงง เสียงออดเข้าเรียนดังขึ้นทั้งที่ไม่มีไฟฟ้า แล้วเสียงเด็กหัวเราะคิกคักก็ดังขึ้นจากห้องเรียนถัดไป เมื่อพวกเขาเดินไปดูกลับพบว่าบนกระดานดำมีลายมือเขียนว่า อย่าออกไปก่อนเรียนจอบอ และทันใดนั้นประตูทุกบานก็ปิด ปัง เสียงดังสนั่นไฟฉายดับทีละอัน ทีละอันเสียงลากเก้าอี้ดังขึ้นทั่วห้อง แล้วเงาดำๆก็ค่อยๆเดินมาล้อมพวกเขาไว้ ยินดีต้อนรับ กลับสู่ชั้นเรียนสุดท้ายของพวกเธอ มีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่หนีรอดออกมาได้ แต่ตั้งแต่นั้นมาเขาไม่เคยพูด ไม่เคยหัวเราะ และทุกคืนยังคงละเมอว่า ผมยังเรียนไม่จอบอ ผมยังออกไปไม่ได้
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her.